I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
อ่ะเอายังอัดยังอ่ะโอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะฮะก็ผมหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะคือไม่ได้อัดวิดีโอไอเรื่องแจกผลเลยนะคือผมมาแล้ว EP นี้เป็นการแจกผลทรายของ EP 13 นะฮะก็หายไปนานเพราะว่าติดธุระเรื่องการงานนะฮะ ก็โอเค อ่ะสำหรับกิจกรรม EP 13 มันมีใครบ้างผมบอกว่าผมจะแจกไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วผมติดธุระติดงานนะฮะก็ผมได้ตัดยอดและมันได้มา60คนนะฮะส่วนใครที่ ส่งชื่อมาอีกอ่ะผมไม่เอาเข้ามารวมนะผมเอาแค่ยอดที่ตัดยอดออกมาได้ทั้งหมด60คนนะฮะก็มีใครบ้างก็เช็คเอาเลยนะฮะว่ามีชื่อใครบ้างอยู่เลขที่เท่าไหร่นะฮะก็รอบนี้ผมจะเอาเป็นมันเยอะเนาะ60ผมก็จะเอาเข้ารอบ20แล้วก็ผู้ได้แค่คนเดียวโอเคเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ใน20คนนี้20คนนี้จะเป็นใครที่ได้เข้ารอบนะฮะก็เช็คชื่อตัวเองนะจำเลขตัวเองนะฮะว่าตัวเองอยู่เลขที่เท่าไหร่นะฮะก็ผมจะกดรัวๆไปเลยนะฮะ คนแรก31นะฮะคนที่2 25 22 43นะฮะ เลข1นะฮะ11 44นะฮะ3นะฮะ30 53คนที่11 49นะฮะ21ถ้ามีเลขซ้ำผมจะตัดออกนะบางทีมันให้เลขซ้ำมานะฮะ ไปต่อไปกันเลย13คือ58นะฮะ14 26 15 17ก็แจ้งก่อนนะฮะว่าทำไมผมไม่ค่อยทำคลิปเพราะว่าหนึ่งอะโปรเยอะนะฮะผมไม่ค่อยอยากเล่นนะมันดึงผลกันได้นะคืออันตรายมากคือถ้าผมจะแจกเนี่ยผมต้องสร้างเซิร์ฟ V อีกนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันคนที่16คือใคร24ซ้ำไหม ไม่น่าซ้ำนะฮะคุณผู้ชม ไปต่อกันเลย14ซ้ำไหม ผมรู้สึกเหมือนมันจะซ้ำมันก็ไม่ซ้ำเนาะ คนต่อไป28คนต่อไป15คนต่อไป54นะฮะเดี๋ยวเช็คกันก่อนครบหมดแล้วนะฮะทั้ง20คนนี้ก็มีเลขที่ตัวนี้ก็จำกันได้เนาะว่ามีใครบ้างนะฮะ จำเลขกันเองนะฮะว่าตัวเองอยู่เลขที่เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะ copy ไอ้ลงชื่อที่มันเข้ารอบใน20คนเนาะไปไว้ในหน้าไอ้โน้ตไอ้เขาเรียกว่าอันนี้โน้ตเนาะ เดี๋ยว skip ภาพไปเลยว่าทั้ง20คนมีใครกันบ้างนะฮะไปกันเลย let's go มา โอเค เราก็ได้รายชื่อทั้ง 20 คนแล้วนะ ก็ 20 คนครบ ก็มีใครบ้างก็ คือผมก็ 20 คนคือใครบ้างเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมยังอ่านไม่ค่อยคล่องนะฮะ ขออภัยด้วย ก็ทั้ง 20 คนนี้ก็มาดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ผลทรายไปนะฮะ ก็ผมกดครั้งหนึ่งมันก็คือได้ผู้โชคดีไปแล้วเนาะ คือผมอยากเปลี่ยนลูกเล่นใหม่บ้างเนาะ คือกดกี่ครั้งดีอะรอบนี้เอาสัก 5 ครั้งดีไหม 5 ครั้งแล้วคือกดคนที่ 5 คนที่ 5 คือได้ผลไปเลยนะฮะ เราจะเอาคนที่ 5 นะฮะ กดสัก 5 ครั้งนะ เปลี่ยนลูกเล่นใหม่บ้าง ถ้ากดครั้งเดียวคือมันรู้ผลเลยไง มันจะไม่มันเนาะ โอเค กดสัก 5 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอ นี่ชื่อคนเข้ารอบนะฮะ ดูแล้วก็จำเช็คเอานะฮะ ว่าตัวเองอยู่เลขที่เท่าไหร่นะฮะ โอเค เรามาดูกันเลยว่า กดสัก 5 ครั้งเนี่ย คนที่ 5 เนี่ยจะเป็นใครนะฮะ มาดูกันเลยว่าใครนะฮะ ครั้งที่ 1 ออกมาแล้วฮะ เลขที่ 19 ใครหนอ ครั้งเสียใจด้วยนะฮะ คือคนออกคนแรกนะฮะ คนที่ 2 มาดูต่อกันเลยฮะ หมายเลข 3 นะฮะ หมายเลข 3 คือคนนี้นะฮะ โอเค หมายเลข 7 หมายเลข 7 ใครเอ่ย หมายเลข 7 คือคนนี้นะฮะ ไม่ได้นะฮะ คือหมายเลข 7 คนที่ 4 นะฮะ คนที่ 4 ออกมาคือใครเอ่ย หมายเลข 2 นะฮะ หมายเลข 2 ออกไปแล้วฮะ เรามาดูคนโชคดีนะฮะ คือหมายเลข 5 นะฮะ คือคนสุดท้ายของเรานั่นเอง เรามาดูกันเลยว่าคนสุดท้ายคือใคร มาดูกันเลย หมายเลข 6 นะฮะ เลข 6 คือใครเอ่ย คือคนนี้นะฮะ ก็โอเค กรุณาติดต่อกลับมาด้วยนะฮะ ติดต่อผมได้ทาง Discord นะฮะ ผมให้เวลาติดต่อผม 3 วันนะฮะ คลิปนี้โผล่ไปถ้าไม่ติดต่อกลับมาใน 3 วัน คือผมจะถือว่าคุณสละสิทธิ์ให้คนอื่นนะฮะ โอเค ส่วนใครที่เข้ามาส่งชื่อในกิจกรรม EP 13 ของผมนะฮะ ก็ที่เข้ารอบไปนะ ใครที่ไม่ได้เข้ารอบก็โอเค ก็อย่าเสียใจไปนะฮะ EP หน้าก็มาร่วมสนุกกันใหม่ได้นะฮะ ส่วนใครที่จะ donate ผลให้ผมนะฮะ ก็สามารถ donate ได้แล้ว ผมเปิด donate ให้ละ คือผมจะรับนะฮะ คือผมขี้เกียจหาแรบางทีคลิปมันไม่ได้แรเนาะ ก็ผมก็จะเอามาแจกเหมือนเดิม วนแจกอยู่อย่างเงี้ย ใครที่จะ donate ก็ทักผมมาหาใน Discord ได้เลยนะฮะ โอเค ถือว่าเราได้ผู้โชคดีแล้วนะฮะ หมายเลข 6 นะฮะ EP 13 คือแจกผลทรายนะ คือคนนี้ โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะ อันนี้คือค่ารับใช้นะฮะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ <laughs> โอเค ก็ EP นี้ก็ถือว่าจบคลิปไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็ปิดไปเลย โอเค ถือว่าได้ผู้โชคดีแล้วติดต่อผมกลับมาด้วยนะฮะ ภายใน 3 วันนี้ โอเค บ๊ายบาย let's go.